เล่นอะไร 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 ตีเฮาเลยบัดนี้ อย่านะ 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 มันจะโดนนะแม่นั่น มันจะโดนแม่นะนี่ เออ ตีนขึ้นแล้ว ตีนขึ้นแล้ว โอ้ย <laughs> ใผวะนี่ ใผวะนี่ ผู้ใดวะ ซุปเปอร์เบอร์น้อยๆ นี่ผู้ใดวะ ผู้ใดวะ ซุปเปอร์เบอร์น้อยๆ นี่วะ หืม ซุปเปอร์เบอร์น้อยๆ นี่ผู้ใดวะ ตื่นนอนแล้วบ่วะ ตื่นนอนแล้วบ่วะ ตื่นแล้วมั้ง จบแล้วหมอน้อยๆ นี่ตื่นมั้ง ตื่นแล้วมั้ง เบิ่งไผนี่ เบิ่งไผนี่ เบิ่งเจ้าของ เบิ่ง เบิ่งยกไม้ยกตีนเจ้าของ ไปไหน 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 จะไปไหน เนี่ย มา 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 ไปไส จะไปไส ตื่นแล้วบ่น้อ คือนอนเล่นอยู่ หือ สิตื่นตอนไหนน้อ ลุกแล้วบ่ สิลุกแล้วบ่ ซัตเตอร์สิลุกแล้วบ่ ลุกแล้วบ่น้อ อีพ่อนัดสิไปเลาะก่อนเด้อนั่น เอาไปนำเขาบ่ อีพ่อนัดสิไปเลาะเด้อได เนี่ย อีพ่อนัดจะไปเลาะเด้อได จะบ่ไปนำบ่ บ่ลุกง่ายบ่ <laughs> ไปก่อนเด้อ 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 ซัตเตอร์ ไปก่อนเด้อ ได้มาได้ นอนเด่นอยู่หั่นหวา ไปกันเด้อ ไปกันเด้อ ไปกันนะ ไปกันนะ เซย มาดูกี่ดีบ่ มาดูกี่ดีบ่ นอนอยู่นี่ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย